ครับ สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้เรามาจากโอนรถนะครับ ก็แวะมาเล่นกับเสี่ยสุนครับ เสี่ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ไปทางไหนมาทางไหนครับ
มาจากโอนรถ ว่าจะเอารถมาฝากก็เดือดร้อนคนขับเนาะ
โอ้ขายเลยไม่ต้องฟ้าหรอก รับซื้อรับซื้อ
<laughs> จะซื้อเท่าไหร่
ฮะ
จะซื้อเท่าไหร่ ฮะ
50,000ก็ขายไป
50,000โอ้ นี่
รถไม่วิ่งงานเนาะจะซื้อแพงจะมั้ง
ไม่ใช่ธรรมดาเด้นี่ดูสิ เนี่ย ไปเอาไข่เองด้วย
ถ้ารถวิ่งงานซื้อแพงอยู่รถไม่ได้วิ่งงานนี่
ยี่ก็เอามานี่ก็วิ่งงานเหมือนเก่านั่นแหละ นี่ครับ เขาว่าคนขยันนี่ ขยันจริงๆเลย โอ้ ไปเอาไข่เอง ไข่ไม่มาส่งไม่มีไข่ขาย นี่ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมแกถึงขยัน ก็เพราะว่า
เมียเยอะเมียเยอะใช้เงิน
<laughs> มีเหตุผลนะว่าทำไมแกถึงขยัน หนึ่งข้อหนึ่งนี่ ไอตอนรถตอนที่ยังไม่ได้ออกรถใหม่นี่
ไอ้เรื่องรถไม่เกี่ยวเลยเรื่องเมียนี่แหละ เมียมันเยอะ
<laughs> พอออกรถใหม่มานี่ จะต้องวิ่งเอาไข่เองละ โอ้ ดู นี่ เป็นบุคคลที่น่าเอาตัวอย่างครับ นี่แหละ คนรวย คนรวยนี่ เขาจะทำเองทุกอย่าง อันนี้ไปเอาไข่เองแล้วก็ลงไข่เองแล้วก็ขาย ใครที่อยากได้ไข่สดๆนะ แวะมาเลย ติดถนนสี่เลน ทางแยกไปบ้านศรีตะเคราะห์
รอง
อ๋อศรีตะเคราะห์ <laughs> เอ๊ะนึกเขมรเนาะ <laughs> คนเขมรพูดไทย มันย่อมตกเหมือนกับคนเขมรพูดอังกฤษนั่นแหละ โอ้ นานๆครับ ได้แวะกว่าจะได้แวะกว่าจะได้ผ่านมาเล่นกับ เสี่ยสุนนี่ กว่าจะได้แวะมา กว่าจะได้ผ่านมานี่ ต้องใช้เวลา
เวลา
ใช่ แต่ถ้าเอาหกล้อมาไว้นี่นี่จะได้มาตลอด ការមានច្រើន
เรื่อยๆ
រោនេះបស្នំស្នំយកមកទុបែបម្នាក់ พอยនោះមានការទេធ្នមនេះចំណាប់លើ
บอเอ้ยควายบอมเนี่ยอะไรนี่ บ้านอาพาชีบอไงตุ้งกอบัตร
แต่เจ้าให้กินเนี่ยฝีมือเนาะกินตัวนู้นเองอยู่เว้ย
เอาตุ้งบอรถพวก บ้านหาที่บอรถไทยแล้ว
มือหนู บาดอกใจหมด
ก็เลย
มือตัวโอนเนาะ
เนาะ
โอนเนาะบาดอกบางฝุ่นบางฝุ่นหน่อยใจหมด
งวดอะไรเลยนะ
น่ะรถมานาเมียนงวด
อ๋อ โอ้ รถคนรวยมา รถกินไม่งวดอะก็กินรวด
นี่ไม่ใช่ธรรมดาเด้นี่
ต้องมีเงินอยู่เลย
มีเงินอยู่ในธนาคารนี่ไม่ต่ำกว่า
3 ล้านกีบ
<laughs> เนี่ยเห็นแต่มายกไข่เองอะไรเองแบบเนี้ย มีเงินอยู่ในธนาคารไม่ต่ำกว่า โอ้เกือบ10 ล้านอ่ะ เกือบ10 ล้านก็ลองคิดดูซิว่ามันเท่าไหร่อ่ะเกือบ10 ล้านอ่ะ
เอาไปฝากเงินธนาคารว่าอย่าเอามาเอง
ธนาคารบอกว่าไม่มีที่เก็บบอกว่าเซฟเต็ม
เก็บเองบ้างเฮ้ย
ไม่ใช่เงินใครหรอกเงินเสี่ยสุน <laughs> เงินเสี่ยสุนคนเดียวนี่แหละ ไม่พอขายนะครับไข่ที่เอามานี่ไม่พอขายดอกเย็นนี้ก็หมดแล้ว เสี่ยสุนบอกว่างั้น ไก่ ฟองละเท่าไหร่ทุกวันนี้
5 บาท
ฟองละ5 บาท
ขายปลีก
ขายปลีก5 บาท และไอ้คนที่เขาเอาไปขายดิ
ฮะ
คนที่เขาเอาไปขายดิเท่าไหร่อ่ะ
ขายส่งอีกราคาหนึ่ง
ฮะ
ขายปลีกราคา5 บาทขายส่งก็อีกราคาหนึ่ง
อันนี้ก็ทำที่รอผลไม้ใช่ไหม
ผลไม้
โอ้
ตามสั่ง
ฮะ แล้วทำไมทำยาวเถอะจะให้คนเช่าเลยนี่
เอา
<laughs> จะให้เขาเช่าด้วย
ครึ่ง
ฮะ
หน่อย
ให้เขาเช่าครึ่งหนึ่ง โอ้ธุรกิจหลายอย่าง วันนั้นก็พูดว่าเจ้าของไม่มีเงิน
เข้าโซนนี้ทำเอง
โซนนี้ขายเอง ขายทั้งทุเรียนทั้งแตงโมทั้งมังคุดทั้งเงาะ
ผลไม้เมืองจันทร์
ผลไม้เมืองจันทร์ที่อื่นไม่เอา
ไม่รู้ว่าตรงไหนถูกเอาหมดแหละ
<laughs> โอ้ยนี่
บรรยากาศเย็นสบายครับตรงนี้ผ่านไปผ่านมาก็
โนเย็นสบายใช่ไหม ไอเดี๋ยวไอ้นี่เป็น มันเป็นแบบไหนนี่
เป็นไร
ที่เรามายกอย่างเงี้ย
ที่ของหลวงนะ
ที่ของหลวงแล้วเราต้องขออนุญาตไหม
ต้องขอผมจะยึดเอาหมดเลยจากนี้ถึงประโคชัย
<laughs> เอ๊ะเส้นใหญ่มันนั่นน่ะ มันหาเจอไหมน่ะเส้นน่ะ <laughs> โอ้
ว่างแล้วไว้ทำไมที่หลวง
ใช่ไหม ไม่พูดจริงๆเราพูดเพื่อไอ้นั่นฮะ
มานี่ตึกอะไรนี่ตึกมาสินี่
เดี๋ยวเวลาคนอื่นเขานั่นเขาจะได้ไปทำให้มันถูก
โอ้
เดี๋ยวเขาก็บอกว่าเสี่ยสุนยังยกได้ก็ว่าอย่างนี้อีกแหละ ใช่ไหม ฮะ ต้องบอกเขาสิว่าต้องทำยังไงเวลาเราจะมายกร้านขายของอะไรกับที่ถนนหลวงอะไรแบบเนี้ย ต้องขออนุญาต
ขออนุญาตตัวเองเลย ขออนุญาตใคร
<laughs> นี่เอาอีกแหละ
รถก็มาวิ่งละไม่อยากวิ่ง
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวบางทีมันเบื่อวิ่ง <laughs> เบื่อวิ่งตามถนน <laughs> มาวิ่งเข้าร้าน โอ้เอาละคลิปนี้บ๊ายบายครับผม